ยกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows
Yo ni tu tamrak lagu tu.
หลักศรัทธาอากีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจเท่าไร อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบา หรือความนึกคิดในใจของเรา อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนถึงจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขครับผมความสลามะรอมัตจงประสบแด่ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านและก็
Derah dah off.
สวัสดีไปยัง แขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับพวกเราเป็นอาณาชิตกองปังวาริซันครับก็ก่อนที่จะมาฟังบทเพลงผมขอเกริ่นเกี่ยวกับวงวาริซันนิดนึงแล้วกันนะครับก็พวกเราก็เป็นนักศึกษาครับที่ร่ำเรียนอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับและก็มีโอกาสได้รวมตัวกันและก็ตั้งเป็นวงอาณาชิตขึ้นมาซึ่งวงอาณาชิตกองปังวาริซันนี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นวงที่จะเผยแพร่นะครับศิลปวัฒนธรรมใน พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็เพลงโดยส่วนใหญ่ที่พวกเราแต่งนี่ก็เป็นเพลงที่ บอกเล่าถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของพี่น้องในสามจังหวัดและก็เป็นเพลงที่บอกถึงภาษานะครับ มีบางเพลงที่มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษามาลายูบางเพลงมีทั้งภาษามาลายูและก็ภาษาอาหรับปะปนกันไปนะครับโอเคครับมาฟังบทเพลงแรกครับ เชิญรับชมและรับฟังครับผมขอเสียงตบมือนิดนึงครับ ศอลาตุลลอฮ์สลามุลลอฮ์อะลาตอฮะรอซูลิลลาห์ศอลาตุลลอฮ์สลามุลลอฮ์อะลายา ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهنا معاد لك مليك كل من ملك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من آفات والنقمة ومن الحم ومن الغنة استجب عنا يا الله. إلهي نجنا واكشف جميع واصرف مكاعي العدا وانتب استجب عنا يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. ก็ครับ ร้องผิดร้องถูกก็ต้องขอมาด้วยนะครับเป็นเพลงภาษาอาหรับนะครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นครับที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนนะครับถิ่นเคยศึกษาเล่าเรียนนะผม จบม สาม จากที่นี่แล้วก็เดิน ทางออกจากที่นี่เป็นเวลาเจ็ดปีแล้วนะครับก็ดีใจมากครับวันนี้ที่มีโอกาสได้กลับมา ขับร้องอาชีพให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่รับฟังหลายๆคนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับในบ้านท่าหน่อเองคงจะจำกันได้นะครับ เคยไปกินข้าวที่บ้านกันบ้างก็มีเคยไปซื้อขนมและไม่จ่ายก็มีนะครับก็มาอัพไว้ณค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันถือโอกาสนะครับโอเคครับบทเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ปเนาะที่ที่นี่เป็นที่แรกที่ผมร้องเพลงนี้และก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ ผมเชื่อว่าหลายๆน้องๆหลายๆคนเอาไปร้องกันต่อชื่อเพลงว่าปอนอครับขอเสียงตบมือน้องๆศิษย์เก่า พัฒนาวิทยาถ้าจำกันได้ตบมือให้เพลงนี้หน่อยครับปอนอนะครับเชิญรับฟังและรับชมครับ ปอนอคือโรงเรียนของเรา อยู่ติดสุเราชายเขาลุ่มน้ำตานีโต๊ะครูของเราสั่งสอนในสิ่งดีๆสอนคำยาวีสอนบทกวีอลิฟาตาตา ปอนอคือโรงเรียนของเด็ก คุณหนูเล็กๆร่ำเรียนให้มีวิชา ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าคุณครูสอนว่าอย่าเป็นคนชอบเห็นแก่ตัว เดินเที่ยวเกี่ยวดาวไปสู่สกาวบนฟ้า ดังดวงจันทราส่องนำพ้นความมืดมัว หนทางยาวไกลแค่ไหนหนูก็ไม่กลัวฟ้ามืดฝนมัวหนูก็ไม่กลัวชอบไปโรงเรียน ปอนอคือโรงเรียนมุสลิม เรามีรอยยิ้มให้กันด้วยความนุ่มเนียนเราร่วมกันอยู่เรียนรู้ด้วยความภาคเพียรหนูรักโรงเรียนเป็นดังดวงเทียนส่องแสงให้เรา เดินเที่ยวเกี่ยวดาวไปสู่สกาวบนฟ้า ดังดวงจันทราส่องนำพ้นความมืดมัว หนทางยาวไกลแค่ไหนหนูก็ไม่กลัวฟ้ามืด มัวหนูก็ไม่กลัวชอบไปโรงเรียน ปอนอคือโรงเรียนมุสลิม เรามีรอยยิ้มให้กันรุ่งเนียนเราร่วมกันอยู่เรียนรู้ด้วยความภาคเพียรหนูรักโรงเรียนเพราะเป็นดังเทียนส่องแสงให้ เรา ผม ชื่อเพลงว่าปอนอครับ ขอบคุณมากครับ ค่ำคืนนี้ผมไม่ได้เอาเฉพาะอาณาชิตกองปังวริษันมาอย่างเดียวคืนนี้ผมเอาดิกิฮูลูนะครับ import มาจากราชภัฏสงขลา นครินทร์นะครับ ซึ่งเดินทางมากว่า ยี่สิบห้า ชีวิตนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งรีบกลับคืนนี้มี ดิเกฮูลูให้รับชมแน่นอนแล้วก็พวกเราไม่ได้มาเปล่าครับมาขายชาชักอยู่ด้วยพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับเพราะว่าจะได้มีตังค่ารถกลับกรุงเทพนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับชาชัก อยู่ขวานะครับมีเพื่อนทำอยู่นะครับก็ คืนนี้อย่าเพิ่งรีบกลับครับมีดีกีฮูลูชุดใหญ่และก็มีเพลงเซอร์ไพรส์ครับเป็นเพลงที่ ครูเลสแต่งไว้แล้วก็คืนนี้ผมร้องให้ทุกท่านฟังอย่างแน่นอนเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าทุกท่านฟังแล้วมันจะ โดนแน่นอนครับผมโอเคครับทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้ก่อนแล้วกันเพลงสุดท้ายเพลงเป็นเพลงในอัลบั้มนะครับของพวกผมเองชื่อเพลงว่าแตกต่างไม่แตกแยกน้องๆหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินไปบ้างแล้วนะครับร้องได้ก็ช่วยกันร้องครับแตกต่างไม่แตกแยกครับผมเชิญรับชมและรับฟังครับผม
Ada apa ada? Mana? Iya, boleh.
จากปากใต้มาไกลเหลือเกินจริงๆก็เพื่อหวังได้ศึกษาเล่าเรียน แต่ตัวฉันนั้นนะสิฉันพูดภาษายาวีเพื่อนของฉันก็เลยฟังไม่เข้าใจ พูดไปแล้วต้องอธิบายคำนี้คำนั้นยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่าเอ่ยฉันบอกหิวข้าว
Apa nasi
ฉันบอกไม่เอาตะเมาลากีที่เธอให้มานาสิเดินงานเธอรอ ฉันนั้นถามว่ากี่มานอเธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงที่ฉันถามไปก็คือว่าเธอจะไปไหนกัน ไอเรื่องภาษาก็แค่คำพูดที่หัวใจของเราผูกพันพูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ เราอยู่รวมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญพวกเรารักใครปองดองอย่างนี้ตลอดไป ดีนะ ดีนะ ดีกันนะ ไม่วุ่นวายดีนะ ดีนะ ดีกันนะอย่าทำให้วุ่นวายลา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  ฉันบอกหิวข้าว
Apa nasi
ฉันบอกไม่เอา
Tak mau lagi
ที่เธอให้มานะสิเดินงานตลอดฉันนั้นทำเออกี่มานอนเธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงที่ฉันถามไปก็คือว่าเธอจะไปไหนกัน ไอเรื่องภาษาก็แค่คำพูดแต่ในหัวใจของเราพูดพูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ เราอยู่รวมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญพวกเรารักใครปองดองอย่างนี้ตลอดไป ดีนะ ดีนะ ดีกัน นะ ถ้าไม่วุ่นวายช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะสร้างสันติภาพลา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  ลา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  ลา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 ฉันนั้นทำว่ากี่มันอเธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงที่ฉันถามไปก็คือว่าเธอจะไปไหนกัน ไอเรื่องภาษาคำพูดแต่ในหัวใจของเราผูกพันผูกภาษาใจแต่เราก็ยังเข้าใจ เราอยู่ร่วมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญพวกเรารักใครปองดองอย่างนี้ตลอดไป ดีนะ ดีนะ ดีกันนะ อย่าทำให้วุ่นวายช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะสร้างสันติภาพลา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  ลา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  ครับก็สำหรับพวกเราไวซันครับในช่วงนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับและก็อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับผมอุตส่าห์นำฮิกิฮลูจากราชภัฏ เพิ่งนั่งรถมาถึงเมื่อกี้นะครับยี่สิบห้าชีวิตนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับชมกันอย่างแน่นอนครับคืนนี้สำหรับในช่วงนี้ครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและรับฟังครับสำหรับพวกเราคงทิ้งท้ายนี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นักร้องนำนิดนิดหนึ่งครับต้องขอขอบคุณนิดหนึ่งนะครับ พูดดีว่า เรียนสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับซึ่งวงกองปังเนี่ยก็จะเป็นวงที่เตรียมมาเพื่อที่จะต้อนรับคณะท่านนิพิฏฐ์อินทรสมบัติโดยตรงเลยใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่า ท่านได้ส่งตัวแทนมาบอกกับผมว่าท่านชอบมากกับศิลปะการร้องเพลงนะครับเป็นเพลงเรื่องของแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมและก็ได้แสดงถึงความเข้าอกเข้าใจการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นอีกสื่อหนึ่งนะครับที่จะสร้างความเข้าใจให้พวกเรานั้นสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสันติสุข